สวัสดีครับพี่น้อง พอกันกลางน้ำครับ ลังลอยน้ำอยู่ครับนี่ ขี่ห่วงยางครับพี่น้องนั่งห่วงยาง อันนี้เป็นเสือกใส่ปลาครับมื้อนี้มาตกปลาพี่น้อง ตกปลากระสูดปลาสูดนะครับปลากระสูบนี่ นี่คือ ปิ่นครับปิ่นล่อ ล่อปลาหรือว่าเหลี่ยมนะครับ ตีปลาสูดน้องพี่น้องลอยกลางเคลื่อนกลางน้ำนี่แหละครับ ไปเบิ่งผลงานกันสิเป็นไดพี่น้อง ได้มาตัวหนึ่งแล้วได้ครับ นางลอยมาถึงไกล <laughs> โอ้ยตายแล้ว เกาะอย่างน้อยเนาะ ติดแล้วพี่น้อง ปลาถึกแล้วครับ มาแล้วนี่ ปลาสูตรครับ ตัวสวยๆ นี่ครับ อึ๊บนี่ไม่ให้เสียบห้อยเลยครับ สองแต้มเลยพี่น้อง นี่ครับ ไปตกกันต่อ ปลาอ้อยน้ำท่วมนะครับพี่น้อง หมายเฮ้า ปลาหญ้าปลาไม้น้ำท่วมเนี่ยครับ เอาแล้วพี่น้องโอ้มาถึงอยู่ใกล้โอ้ ตายเลยไปเขาของ พัน ต้นอ้อยบาน มันรุดละติ หลุดซ้ำพี่น้อง เขาไปคลองใต้เงาอ้อยมันครับ มีมูลบ่ โอ้ตัวใหญ่เลยครับผมหันดึงยางแห้งหนึ่ง โอ้ยตื่นแล้วล่ะพี่น้องสงสัยมันตื่นแล้วครับไปกวนมัน คุ้มปลดเบ็ดครับ ลากเขาในเงาอ้อยมัน เพราะว่าปลาหมู่นี้มันจะอยู่เป็นฝูงครับมันอยู่จับกลุ่มจับหมู่อยู่ คันตกถึงตัวหนึ่งมันต้องมีหมู่ครับ ตื่นแล้ว ง่ายมองกัน ลมแห้งครับพี่น้องโอ้ย ปวดขา <laughs> ยันน้ำจนปวดขา ต้องหันแดดจะจ้าฮ้อนๆบัดนี้แดดไปใส่เบิดบุ้มบาดนี้ ปลากับว่าไรได้บาดนี้แดดบ่มี ปลายังไม่ทันได้จับฝูงกันนะพี่น้อง อยู่บ่ล่ะพี่น้อง โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้ กำลังงามๆครับ โอ้ยตกตั้งโดนตัวสีใดแต่ละตัว สะสมไปเลยครับสามแต้มละ ของเอียง โอ้ย โอ้ยใบต้นไม้ต้นหญ้าหลายพี่น้องของดีขนาด มันอีกแล้วครับมันอีกแล้วใกล้จะได้ก้อยแล้วพี่น้อง วนๆมันอยู่แต่หม่องนี้แหละ เดี๋ยวก็ได้ก้อยครับ ลมก็แห้งพี่น้องโอ้ผัดห่วงยาง ขายันจนปวดหมดแล้วครับ ปกติคันได้ถือมันน่าจะถือ เรื่อยๆนะครับมันอยู่เป็นฝูงแต่ว่านี่โดนจะถือตัวหนึ่ง ปลายังไปจับฝูง ค่ำๆหมดแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ยคันเพิ่นได้ของใหม่นี่รุดอย่างเดียวเลยครับนี่ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ นั่น ว่าละตัว โอ้ยัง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  ยังบ่หลุดครับ ตัวงามงาม พี่น้อง พันสิ โอ้ยเก็บหลุดครับมัน ติดข้างนอกปาก อ่ะ หาแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> เด็กก้อยอีหลีตัวนี้ เล่นน้ำกันเด้อครับแรงห่อนๆนี่ เอ๊ะไรหมองละตู หมูพวกไปใส่หมดล่ะ หื โอ้ปลาขึ้นฝูงพี่น้องปลาขึ้นฝูงครับ โอ้ยคือเป็นอยู่ข้างๆหยางสิสิตกได้หรือบาด โอ้ยหญ้าขวางพอดีเนี่ย อย่าเด้ออย่าเขากออ้อยนะ โอ้ยตัวนี้ตัวงาม อุ้ยหลุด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 ซะเนาะหลุดซะเนาะ โอ้ยมินมินหนึ่ง โอ้ยมึงพี่น้อง เดี๋ยวน้อยเดียวเกือบหลุด โอ้โห เกือบหลุดครับ เสร็จแล้วละบาทเท่านี้เหรอ เกือบไม่หลุด เกือบว่า เนี่ยน้อยเดียวยกขึ้นพอดี ถ้าแม่นลากเขา เงาอ้อยนี่มันเรียบร้อย ไปหมูอยู่ใส่มีหมูบ่ อี มีหมองละโตละโต มันพันได้เข้าฝูงบ่หือเนาะ อ่ะต่อไปเลยเอ้าโอ้ยมั่งใดนี่มึงพี่น้อง บัดนี้ยกเบ็ดขึ้นมาถือ ปลากระทง <laughs> ถือหอดปลากระทงบาดนี่ โอ้ เอ้ยปล่อยไปซะ ตัวหน่อยโพด ตีไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ค่ำแล้วครับพี่น้องหามุ้งแรงล่ะ พอได้ก้อยครับนี่ ได้ก้อยนึงเด้อครับปลา ได้หกตัวครับ โอ้ยบ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง ถือว่าบ่หมานได้นี่ครับดิซ้ำนี่ อันได้สองตัวมั้ง นี่ครับ มื้อนี้ปลาบ่ขึ้นครับ มื้อนี้ ว่าน นายพันหน่อยมากเมื่อวานนี่ได้เต็มเต็มเสือกนี่ ว่ามันเกือบร้อยตัวพุ่นแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้มาจังได๋คือบ่หมานคือเขามื้อนี้หรือมาบ่ถือหม่องกับพวกครับ เมื่อวานจะเขามาหม่องใด พอดีแล้วซำนี้ก็พอได้ก้อยเนาะ <laughs> ไปค่ำแล้วเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้องหิวข้าว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม